หวัดดีจ้า ยายจาไมก้า พาม่วนมื้อนี้ตาทองสิทำหยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ตาทองเฮ็ดหยังกินเท้า
มื้อนี้ มื้อนี้สิแกงจืดไข่เด้อพี่น้อง
<laughs>
ตีไข่ก่อนพี่น้อง
แกงจืดไข่ตีไข่ เด้อจ้าเด้อ
แหน่ หัว นี่
ตีไข่ลงไป ตีไข่ลงไป แกงจืดไข่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังกิน ไปทางไหนก็ไม่ได้ <laughs>
แกงจืดไข่ตีใส่หัวหอมมาเลยพี่น้อง
แกง ใส่หัวหอมด้วยจ้าเด้อ กินอย่างสี่แหละ ตากับยายกับหลาน ตี รสดีลงไป ตัวนี้ก็ผักตำนินเด้อจ้า มือยายทองเด้อจ้าเด้อ แกงจืดไข่
หอนยังพี่น้องหยอดก่อนเด้อพี่น้อง
เอาหยอดเบิ้ง เออเอาเทใส่เลย <laughs> หอนแล้ว
ทอดไข่แล้วเด้อพี่น้อง เอาให้ย่ายบัดนี้
พริกตีละเนาะ
ตาบ่ฮู้พริกอย่ามาปี
<laughs>
ให้ย่ายทายน้ำปีน้ำ
โอ้ก็คือพริก ยายก็พริก เออเอาต่อแล้วก็ทับด้วยจ้าเด้อ
ซับบนไหนมันจึงซับขาดเนาะพี่น้องมาซับมัน ก็มุนปันห้ำพี่
เอาก็ซับครึ่งๆนี่เนาะ
เอ้ยหูหมดแล้วล่ะ
ซับตอนใหญ่ๆก็ดีคือกันเอาน้ำลงเลยเออเออนั่น นี่ตอนน้อยตอนใหญ่ๆเลยเท่ามันแซ่บดี <laughs> เจ้า
หนาจ้า
แซ่บๆเด้อ
เอาน้ำลงก่อนเด้อพี่น้อง
เอาน้ำลงเลยด้วยจ้า แกงจืดไข่ จ้า เด็ดผักตำนินเด้อจ้าเด้อ
โอ้ แน่แน่ ผักกระมาดด้วยแหละพี่น้อง
<laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเวลาจะลำ เออ จะได้ก็เฮ็ดกินไปซะแล้วแกงจืดไข่เด้อจ้าเด้อ ใครบ่เคยกินก็มากินกับยายเด้อแซ่บแซ่บได้ แกงจืดไข่
ได้อีแซ่บ
เออ เฮ็ดกินไปซะแล้ว ต้นหอมกับผักชีเด้อจ้าเด้อ ใส่ผักตำนินลงไป ลงไป
โต๊ะสอนนึงด้วยพี่น้อง
เปิดดูเอาเปิดแล้ว เป็นจะได้เท้าเอามาซี่มึง ให้เบิ่งเท้า
แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้วใส่ต้นหอมด้วยพี่น้องวันนี้
ไป เฮ้ย น่าแซ่บ ตัก ตักด้วยจ้าเด้อตักแล้ว อุ้ยแซ่บหอมเลยพี่น้องหอม
นี่หยังมาโต
<laughs> กินหอนๆเลย ตักเอาไปกินมาเด้อลูกเต่าลูกหลานมาตักเอา
แกงจืดไข่
แกงจืดไข่ทอดเด้อจ้าเด้อ เด้อพี่น้องมาเด้อน่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่ มากินกับยายเด้อ
อยากกินก็ได้
มาเด้อมาเด้อมากินกับยายมื้อสุคนเด้อแกงจืดไข่ อร่อยดี ตัวนี้แกงจืดไข่ เด้อจ้าสิกินข้าวแล้ว ตัวนี้ถ้วยบกพริกตาทองบกพริกหน่วยใส่น้ำปลา
ของแซ่บได้พี่น้อง
ตัวนี้ หยังอันนี้เจ้ามือ
ตัวนี้ล้นกับปีพี่น้อง
ลวกกะปิแต่เมื่อวานเด้อจ้าเหลือแค่นี้เลยยายสิกิน ผักมะเขือด้วยวันนี้
ผู้สาไทยได้ปลาเขาซื่อๆหรอพี่น้อง บ่ได้นั่งปาก กินเขาด้วยพี่น้อง แกงจืดไข่ กินมาแซ่บเลยว่ะ
สวัสดีจ้า
อืม
รักนะจุ๊บจุ๊บนี่นายาย
แซ่บอีหลีตัวเลยพี่น้อง
<laughs> บ่จ้า มาเด้อมากินข้าวกับยายทุกคนเด้อ แกงจืดไข่ด้วยจ้า มาเด้อมาเด้อ มาทุกคน แฟนคลับทุกคน อืม กำลังใจให้ยายนี่นะ กินกินบอกพี่ตาทองเป็นหน่วยก่อน <laughs> แก้จืด ลงใจน้ำปลา ลงไปจิ้ม อืม อืม
อื
อ่ำ
ม งำงำคาดปากมันมาอ่ำ
อืม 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 ปั๊บ แล้วแล้ว เยี่ยม
พัดลมกับเปิดให้โต๊ะเนาะพี่น้อง
อืม เดี๋ยว ขึ้นมืด เจ็บดีเนาะ หมาเห่า อืม
แซ่บๆดิ
อืม อืม ยาย กินหมดถั่วเลยยายกินอ่างไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายแกงจืดไข่ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นำด้วยจ้า กดตะไคร่นำด้วย หายโรคหายภัยเมื่อทุกคนเด้อโรคภัยอย่าไปไกลไปใกล้เด้อให้มีความสุข สุขผู้ทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะคอยติดตาม คลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อจุ๊บ
ต่อไปเด้อพี่น้อง